ก็คือให้สติให้ปัญญา ให้ให้ปัญญาไปสร้างรายได้ให้อาชีพเลยเนาะว่าง่ายๆคือเอาสรุปให้ง่ายๆค่ะให้อาชีพในออนไลน์วันนี้คุณกล้าออกมาไลฟ์สดหรือเปล่าถ้าวันนี้คุณยังไม่กล้าออกมาไลฟ์สดคุณกล้าทำคลิปสั้นๆสิบห้าวิ สิบห้าวิคุณกล้าเอาหน้าออกกล้องไหม ถ้าวันนี้คุณไม่กล้าทำ คลิปสิบห้าวิคุณกล้าถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ไหม คุณกล้าดื่มและส่งต่อเป็นพิมพ์ข้อความไหมมันมีเทคนิคมีหลายวิธี ยินดีรับเพื่อนใช่ไหมคะรับเพื่อนหลักแสนหลักล้านคุณไปดูนะ มี YouTube อ่าเขาเรียกว่า TikTok นะคะ TikTok คนที่มีผู้ติดตามหลักแสน หลักล้าน แต่นั่นคือผู้ติดตามนะคะแต่ยังประเมินเป็นรายได้ยังไม่ได้เลยค่ะแต่วันนี้ค่ะสิ่งที่แม่มดออนไลน์ที่เข้ามาจะประเมินจะประเมินนะคะว่าส่งต่อให้ทุกคนค่ะ เด็กเด็กที่นั่งวีลแชร์อย่างน้องลุงสิริเพนมีรายได้เจ้าของกิจการร้านค้าร้านเสริมสวยอย่างเงี้ยค่ะร้านอาหารที่ เจออะไรคะเจอวิกฤตโควิดร้านปิดไม่สามารถมีรายได้แต่ก็มีอีกช่องทางหนึ่งในการทำออนไลน์ สามารถมีรายได้อย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะสแลชชื่อมาได้นะคะตามเกี่ยวก้อยกันและกันนะคะใครคือคนที่จะ เปลี่ยนตัวเองจากการทำออนไลน์เราสามารถดูดูได้นะคะดูกันแบบไปย้อนดูได้นะคะว่าทำออนไลน์มานานหรือยัง และชอบทักษะชอบเทคนิคเราไปสามารถดูแล้วก็เอามาลงมือทำได้ค่ะ การเพิ่มเพื่อนกันและกันแต่ไปที่รูปโปรไฟล์แล้วไปที่ดูคลิปนะคะจะรู้ว่าแต่ละท่านเป็นใครมาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างของคุณจอยใช่ไหมคะคุณจอยก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องฝึก สายฝอสายฝอฝึกฝึก ฝึกสมองใช่ไหมคะฝึกสมองพลังบวกเนี่ยค่ะก็สำคัญนะคะก็สำคัญมากเลยค่ะเรื่องของพลังบวกมันต้องฝึกนะคะ เพราะเรามีมีอะไรที่แบบ อืม เขาเรียกว่ามันมี สิ่งแวดล้อมอะไรเข้ามาอยู่เรื่อยๆจริงไหมคะมีสิ่งแวดล้อมอะไรเข้ามาเรื่อยๆ เนี่ยตามแล้วนะคะพี่มีมีคำถามถามได้นะคะเพราะว่าเวลาเราอยู่หน้างานใช่ไหมคะเราสามารถถามได้เห็นภาพได้เลยค่ะ บางคนจะไม่รู้เทคนิควิธีการส่งของขวัญกันเพิ่มเพื่อนกันและกันอย่างเงี้ยค่ะบางคนนะคะ เขาไม่ได้พิมพ์นะคะแต่ว่าแตะไปเกี่ยวก้อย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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มเพื่อนก็มีนะคะ มีหลายเทคนิคถ้าใครเห็นที่รูปโปรไฟล์ค่ะถ้าแตะไปที่รูปโปรไฟล์ก็จะเห็นเลยนะคะลำดับที่ผู้คนเข้ามา ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเหมือนกันหรือเปล่าค่ะของครูกระแตก็จะสามารถ เครื่องโทรศัพท์ของครูกระแตอีกเครื่องหนึ่งอะค่ะ user ที่ไลฟ์สดนี้แหละค่ะ เวลาครูกระแตไลฟ์สดครูใครที่อยู่ในในลูกตานะคะเราจะมีรูปคนอยู่ใช่ไหมแตะไปที่รูปโปรไฟล์แล้วก็สามารถแตะเพิ่มเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีเขาไม่ได้คอมเมนต์แต่เห็นเขาอยู่ที่ลูกตาข้างบนเนี้ยค่ะก็สามารถแตะแล้วก็เพิ่มเพื่อนเกี่ยวก้อยได้ไปดูประวัติได้ค่ะเล็กเชียงใหม่นะคะยินดีต้อนรับนะคะครูกระแตแม่มดออนไลน์ค่ะ สนใจเรื่องของการเรียนออนไลน์สร้างอาชีพกับแม่มดออนไลน์ไหมคะ ของแม่มดออนไลน์จะมีเรื่องของสุขภาพและความงามค่ะเราสอนให้ฟรีนะคะ เรียนรู้แล้วไปต่อยอดให้มีรายได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะอย่างวันนี้ของครูกระแตก็มี คนที่โทรมา แล้วก็โทรครูกระแตก็ถามว่าได้เบอร์โทรครูกระแตมาจากไหนเขาบอกว่าเจอจากช่อง YouTube เห็นไหมคะ ว่า วันนี้ การทำออนไลน์ค่ะเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ เราจากคนธรรมดานี่แหละค่ะเราจะมีคนรู้จักเรา ผ่านสื่อโซเชียลโดยที่เราอะค่ะไม่ต้องไปยิงโฆษณาเลยนะคะไม่ต้องไปยิงโฆษณาเลยค่ะเราใช้แบบธรรมดาแบบนี้เลยค่ะใช้ระบบ พลังทีมการทำออนไลน์ที่มีระบบพลังทีมคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวเลยค่ะมันจะทำงานง่ายแล้วคุณรู้เลยว่ามันใช้งบน้อยมากๆทุนคุณใช้น้อยมากๆเพราะเราใช้แบบนี้ค่ะใช้พลังทีม และเรียนรู้ทุกแพลตฟอร์มโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้ ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เรามีแอปพลิเคชันของ TikTok เราทำ TikTok เสร็จนะคะเราไปลงในช่องอะไรคะ YouTube Facebook Instagram แล้วก็ Timeline ได้หมดทุกช่องทางนะคะ ทำได้หมดทุกช่องทางถ้าเราไม่รู้เคล็ดลับไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีการ เราก็จะทำออนไลน์แบบอะไรคะแม่บุญทุ่ม แม่บุญทุ่ม ทุ่มทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างแล้วเราก็สุดท้ายค่ะเราก็จะเหนื่อยแล้วเราก็บอกว่าฉันทำไม่ได้